เห็ดโคนดองน้ำปลาทำยังไง วันนี้เรามาลองทำกันดูครับ หน้าฝนแบบนี้เห็ดกำลังออกเยอะครับ เรามาจับดองน้ำปลากันครับ เริ่มจากเราจะนำเห็ดโคนที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่ภาชนะนะครับ เหยาะน้ำปลาให้ทั่วเลย ปิดฝาแล้วก็เขย่าเบาๆนะครับ เพื่อให้น้ำปลาเนี่ยเขาเคลือบให้ทั่วไม่ต้องกลัวเค็มนะเพื่อนๆ แล้วก็พักทิ้งไว้สัก 1 ชั่วโมงครับ เห็นไหมครับ น้ำของเห็ดจะออกมาเลยครับ หลังจากนั้นเราจะตั้งหม้อนะครับ แล้วก็เทเห็ดกับน้ำปลาเนี่ยใส่ลงไปครับ เติมน้ำพอท่วมพอประมาณนะครับ คนเลยครับ เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยกับน้ำเนี่ยเข้ากัน แล้วก็ตั้งไฟให้เดือดลุมๆแบบนี้นะครับ สักประมาณสัก 10-15 นาทีครับ หลังจากที่เดือดแล้วเราปล่อยให้เย็นแล้วก็นำใส่โหลนะครับ สามารถใส่ตู้เย็นดองเก็บไว้กินได้นานเลยครับ เวลาทานนะครับก็นำมาใส่จานนะครับ แล้วก็โรยด้วยหอมแดงซอยพริกขี้หนูสวนซอยน่าทานเอามากๆเลยครับ เห็ดโคนดองน้ำปลาไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ